ทักษิณ ทักษิณ ทหารอยู่ที่ไหน
คณะปฏิรูปการปกครองมีความจำเป็นต้องเข้ายึดอำนาจจากการปกครองแผ่นดินเพื่อควบคุมและแก้ไขสถานการณ์
ถ้านับเวลาย้อนกลับไป 19 กันยา พ.ศ. 2549 ถือเป็นวันประกาศสงคราม ของฝ่ายจารีตนิยม ต่อประชาชน เราผ่าน การต่อสู้มายาวนานตั้งแต่ 2516 และเมื่อเราย้อนกลับไปนี่ถือว่า นี่เป็นสงครามยืดเยื้อ ในการแย่งอำนาจ ระหว่างประชาชน กับ กลุ่มจารีตนิยมถ้าว่าไปก็ตั้งแต่ในสมัยร.5 ตั้งแต่ยุคพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ที่เสนอรวมทั้งกสรกุหลาบไล่มาจนถึงกบฏหมอเหลง เพราะนั้นเราจะเห็นว่า ความพยายามของฝ่ายประชาชน ในการที่จะขอให้ลดบทบาทหรืออำนาจของฝ่ายจารีตนิยมแล้วให้ ประชาชน มีอำนาจ ตั้งแต่เล็กน้อยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันเป็นมายาวนานต้องเรียกว่านับมา100 ปี 2475 ถ้าเราจะไปเทียบ กับแมกนาคาตาของอังกฤษ มัน807 ปีมาแล้ว ตั้งแต่ค.ศ. 1215 ก็แมกนาคาตาของอังกฤษก็เป็นการทำสัญญา ระหว่าง ขุนนางอังกฤษบารอนจำนวนหนึ่ง กับกษัตริย์อังกฤษ หรือพระเจ้าจอร์จ กลายเป็นแม่แบบของรัฐธรรมนูญที่พูดถึงอิสรภาพพูดถึงเสรีภาพพูดถึงความเท่าเทียม แล้วก็การที่กษัตริย์อยู่ภายใต้กฎหมายอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ต่างๆเหล่านี้ก็ เป็นปฐมบทแม้กระทั่ง คนเขียนรัฐธรรมนูญของประเทศอื่นๆเช่นสหรัฐก็ยังอ้างถึงแมกนาคาตา ก็คือเขาตกลงกันแต่แน่นอนหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้มาเป็นระยะระยะ แต่ถ้าเทียบในประเทศไทยเราก็ต้องถือว่ารัฐธรรมนูญ 2475 ฉบับที่ลงพระปรมาภิไธยที่ไม่ได้เขียนไว้ชั่วคราวในทัศนะนี้เปรียบเหมือนแมกนาคาตา ของประเทศไทย มันเป็นการประนีประนอม เป็นการสัญญา ตกลงว่าพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ มาตราก็มีไม่มาก และเมื่อใช้มา 15 ปีก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีข้อตกลง ว่า จะให้มีการเลือกสส ทางตรง ด้านหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ วุฒิสมาชิก ก็ต้องหมดเวลาจากการแต่งตั้ง มาเป็นการเลือกตั้ง เพราะว่าในรัฐธรรมนูญนั้นเขียนไว้เลยว่า หลัง10 ปีแล้ว นะสภาที่สองก็จะต้องเป็น สภาที่มาจากการเลือกตั้งนี่ยกตัวอย่างเป็นต้น หลังจาก 2475 เครือข่ายของฝ่ายจารีตนิยม ที่ได้รับผลประโยชน์จากการระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ก็ต้องการที่จะ ยังคงอำนาจของ ฝ่ายจารีตนิยมเอาไว้ เพราะนั้น การต่อสู้ระหว่าง ผู้ครองอำนาจเดิมฝ่ายจารีตนิยมกับประชาชน จึงมีมาเป็นลำดับ มีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะประกาศสงครามรอบใหม่เนี่ยคือการทำรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 แต่การต่อสู้มีมาตลอด และบางครั้งก็ดูเหมือนจะตกลงก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามเรามีการทำรัฐประหารมากที่สุด แล้วก็มีการ ฆ่าประชาชนกลางถนน โดยไม่ต้องรับผิดชอบ มาเป็นลำดับเพราะ ผู้ทำรัฐประหาร กลายเป็นผู้มีอำนาจรัฐาธิปัตย์แล้วนิรโทษกรรมตัวเองสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำแล้ว ซ้ำอีกเพราะว่ามันคือสงครามที่ยืดเยื้อ ถ้า คนที่ไม่เข้าใจ อาจจะมองว่านี่เป็นความขัดแย้งของประชาชนเหลืองประชาชนแดงแล้วนั่นไม่ใช่ ความขัดแย้งที่แท้จริงคือความขัดแย้ง นะในเชิงอำนาจโครงสร้างของรัฐ ว่าอำนาจเนี่ย ในการปกครองประเทศ จะอยู่ที่ประชาชน หรือจะอยู่ที่ฝ่ายจารีตนิยม ซึ่งเป็นผู้ปกครองเดิมยาวนาน นั่นก็คือความขัดแย้ง ว่าคุณจะเอาระบอบประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชน หรือคุณจะเอาระบอบอื่น คณาธิปไตยอำมาตยาธิปไตย และก็ราชาธิปไตย ที่ ชนชั้นนำ และผู้ปกครองในอดีต สืบทอดอำนาจ มันจึงมีรัฐประหารเป็นระยะระยะ เมื่อกงล้อประวัติศาสตร์จะผลักไปข้างหน้า ผู้ที่จะหยุดกงล้อประวัติศาสตร์ก็กลายเป็นกองทัพ และนอกจากกองทัพก็จะมีมือกฎหมาย มีเนติบริกร มีการสร้างกฎหมายขึ้นมา นอกจากถูกฆ่าตายประชาชนถูกฆ่าตาย ถูกจับกุมคุมขัง ขณะนี้จำนวนหนึ่งก็ไม่สามารถอยู่ในประเทศได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจึงเป็นสงครามที่ยืดเยื้อและยาวนาน ปัญหาการเมืองการปกครอง และการต่อสู้ของประชาชนที่ยังยืดเยื้อ ไม่สามารถที่จะ ไปสู่แสงสว่างของประชาธิปไตยได้ไง ดิฉันอยากจะยกตัวอย่างเนื่องจากขณะนี้เนี่ยในประเทศอังกฤษเราเพิ่งมีข่าวคราวการสวรรคต ของ สมเด็จพระราชินีนาถของอังกฤษ นะพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองเนี่ยถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ในยุคสมัยใหม่ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุดก็น่าสนใจ ว่าทำไมระบบการเมืองการปกครองของอังกฤษเนี่ยเขาถึงราบรื่นเอาสั้นๆที่สำคัญ แนวความคิดอังกฤษเขาไม่ทำลายประวัติศาสตร์ เขาเคารพความจริง ไม่ว่า ชนชั้นปกครองเดิมของเขา ไม่ว่าสถาบันต่างๆของเขา มีปัญหาอย่างไร เขาก็ยอมรับความจริง เขาไม่มีการทำลาย ชื่อ ทำลายรูปปั้น อย่างของเราค่ายชื่อค่ายทหารก็เปลี่ยน อนุสาวรีย์ ไม่รู้หายไปไหน หลักหมุดหายของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ห้องของกองทัพ ยังเปลี่ยนชื่อเลย จากกบฏบวรเดชที่ในประวัติศาสตร์เอาไว้ก็กลายเป็นห้องบวรเดช ห้องศรีสิทธิสงครามแปลว่าต้องการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ ให้เป็น ประวัติศาสตร์ที่เขียนใหม่ ใช่หรือเปล่า ความดื้อรั้นของฝ่ายจารีตนิยมอำนาจนิยมในประเทศไทย ตัวนี้ มีทั้งผลดีและไม่ดี ผลมันไม่ดีกับประเทศ และไม่ดีกับฝ่ายจารีตเอง แต่มันดีตรงทำลายตัวเอง คุณไม่ยอมรับความจริง คุณไม่ยอมปรับเปลี่ยน แมกนาคาตาคือกระบวนการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ตั้งแต่807 ปีที่แล้ว และสถาบันกษัตริย์ก็มีการปรับเปลี่ยน มาเรื่อยๆ จนกระทั่งฝ่ายอนุรักษ์นิยมสามารถสร้างพรรคการเมือง ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่เป็นรัฐบาลได้ยาวนานมากกว่า พรรคกรรมกรเยอะแยะพรรคฝ่ายซ้ายก็ไม่ได้เกิดเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาแต่เอาอังกฤษนี่แหละ นะแม้กระทั่งในญี่ปุ่นก็เหมือนกัน เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ ของประเทศนี้ได้มีการ ปฏิรูป ตกลงตามสัญญา แล้วก็พัฒนาสัญญาให้ก้าวหน้า มาเรื่อยๆคนที่ยิ่งใหญ่จริงๆนั้นก็คือคนที่ยอมรับความจริง ไม่ใช่สร้างภาพปลอมๆแล้วก็พากันชื่นชมเหมือนถ้าเป็น อนิทานเรื่องพระราชาแก้ผ้า ก็คือทุกคนก็บอกว่าโอ้ พระสตราภรณ์ของพระองค์สวยสดงดงามที่สุดนะ นั้นว่า เรายังมี concept เทพมาร อยู่ด้วยหรือเปล่าเราคนดีแล้วก็เครือข่าย ของฝ่ายจารีตนิยมก็กลายเป็นเทพ แล้วฝ่ายประชาชนก็กลายเป็นมารเป็นอสูรไปงั้น เรียนถือว่า19 กันยานั้นเนี่ย มันเป็นความดิ้นรน ในการที่จะเอาอำนาจคืนรอบใหม่ จากเป้าแรกก็คือคณะราษฎร จบไปเมื่อพูดตรงๆถ้าหมดถ้าคิดถึงจอมพลป.ด้วยก็คือหมดที่ 2,500 จบจากคณะราษฎรเป็นเป้าหมายที่จะต้องถูกทำลายจนหมดสิ้นแต่ชื่อยังอยู่ไม่รู้ตอนนี้จะเปลี่ยนถนนพหลโยธินไหมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นอีกไหมไม่รู้ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจะยังอยู่ไหมเพราะว่าอนุสาวรีย์หลักสี่ยังหายไปเลยอะไรเงี้ย19 กันยา เป้าหมายในการต่อสู้รอบใหม่ของฝ่ายจารีต ก็คือคุณทักษิณชินวัตรพรรคไทยรักไทย 19 กันยานั้นต้องการจัดการให้หมดสิ้น ถามว่าหมดไหม ไม่หมด ไม่หมดจนกระทั่งต้องมาทำรัฐประหาร 2557 ถือว่ามันเป็น ความต่อเนื่อง ของการประกาศสงครามเริ่มตั้งแต่ 2549 แล้วก็ต่อเนื่องมาแต่ความต่อเนื่องจริงๆอ่ะมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ คณะราษฎรไม่งั้นไม่เปลี่ยนชื่อห้องหรอกค่ะ ในปัจจุบัน กลายเป็นว่า นอกจากคุณทำลาย ไทยรักไทยไม่ได้คุณก็ยังได้อนาคตใหม่เอ้าคุณยุบอนาคตใหม่ก็ได้ก้าวไกลขึ้นมาถ้าคุณดูวิธีการคัดคน ของ ก้าวไกลขณะนี้น่ะ น่าสนใจมากนะเขามีบทเรียนเรื่องงูเห่า คุณทำสงคราม กับประชาชนนั้นเนี่ย ไม่สำเร็จหรอก แม้คุณจะมีขุนนางแม้คุณจะมีขุนศึก แม้คุณจะมีเจ้าสัวอยู่ข้าง การไม่ยอมรับความจริง การพยายามจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่บิดเบือน แล้วการพยายามที่จะ รักษาอำนาจเอาไว้ตลอดเนี่ยมี concept เรื่องเทพกับมารความชอบธรรม ในการที่จะเป็นผู้มีอำนาจเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันมีผลต่อประเทศชาติที่ทำให้เกิดรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำอีก คือไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชนนั่นเองถ้าย้อนกลับมาตรง 2549 ในตอนนั้นเนี่ย นั้นจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าปฏิญญาฟินแลนด์ เพราะมันจะเทียบได้กับประเทศอังกฤษ มีการพูดเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์กันใหญ่โตเลย ทั้งที่ในปฏิญญาฟินแลนด์ที่เข้ามาพูดกันหนึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นจริง มันไม่มีหรอก มันพอๆกับเรื่องผังล้มเจ้าอ่ะ คือคนที่ อยากจะใส่ความหรือพูดเท็จเนี่ย ก็สามารถเขียนเป็นนิยายเรื่องได้การพูดเท็จ มันกลายเป็นเครื่องมือซึ่งฝ่ายที่ไม่ชอบธรรม ต้องใช้ เพราะว่าเขาอยู่กับความจริงไม่ได้ จึงสร้างเรื่องเท็จขึ้นมา เรื่องปฏิญญาฟินแลนด์เป็นเรื่องเท็จแต่มันน่าสนใจสำหรับดิฉันนะมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่เรื่องเท็จกับเรื่องจริงแต่กลายเป็นว่าปฏิญญาฟินแลนด์ที่เอามากล่าวโทษกันก็คือสถาบันกษัตริย์ ในระบอบที่ว่าพูดถึงปฏิญญาฟินแลนด์ก็คือประเทศไทยจะมีสถาบันกษัตริย์ที่มีพระมหากษัตริย์ ประมาณเป็น ประกอบพิธีกรรมและเป็นเชิงสัญลักษณ์ซึ่งถ้าดิฉันไปอ่านแล้วนี่คือสิ่งที่ในประเทศอังกฤษทำอยู่ ในเวลานี้พระมหากษัตริย์ต้องเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็ the king can do no wrong เพราะว่า the king can do nothing ทำอะไรไม่ได้ จึงไม่ผิดแม้กระทั่งจะมีพระบรมราชโองการ ตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรีใช่เขาต้องมีการคุยกัน พระมหากษัตริย์ให้คำแนะนำได้แต่ต่อสาธารณะเนี่ย พระมหากษัตริย์ไม่ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะทำอะไรเป็นกลาง อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แล้วก็เขาก็มีกติกาคือนับถือศาสนาคริสต์ Church of England และที่สำคัญคือ The King can do no wrong เพราะว่าต้องมีคนอื่นทำหมดเพราะนั้นปฏิญญาฟินแลนด์จริงๆมันไม่มีอะไร ถ้าปฏิญญาฟินแลนด์ แบบเดียวกับ ประเทศอังกฤษ คือมีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แล้วก็ The King can do no wrong เพราะนี่คือระบอบประชาธิปไตย ไม่ใช่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช The King can do nothing เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใคร ไปละเมิด มีคนชอบไม่ชอบมีคนบอกไม่ชอบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เขาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาระหว่างสถาบันกษัตริย์กับประชาชน แล้วทำไมประเทศไทยเราจะต้องมีปัญหา112มีปัญหากับเรื่องเด็กๆแล้วขณะนี้ข่าวต่างประเทศนะในกรณีของจตุพรที่น้องแต่งตัวชุดไทยเนี่ย มันเป็นข่าวไปทั่วโลกเลยมันกลายเป็นเรื่อง ที่แปลก และมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อ สำหรับต่างประเทศว่า ประเทศไทยมีการลงโทษ คนที่แต่งตัวล้อเลียนแต่งตัวสวยด้วย นี่จึงเป็นสิ่งที่ ทำให้มองเห็นว่าจารีตนิยมไทยนั้นเนี่ย แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับจารีตนิยมของประเทศอื่นความที่จารีตนิยมไทยไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง และยังต้องการทวงอำนาจคืนไม่พอก็คือจะเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ เอาปัจจุบันไปแก้ในอดีต ไปลบหมุดสมมตินะไปเอาอนุสาวรีย์ออกเปลี่ยนคำว่ากบฏ บวรเดชไม่ให้เป็นกบฏ ความจริง มันเป็นประวัติศาสตร์อ่ะมันเป็นความจริงถ้าฝ่ายจารีตนิยมยอมรับเรื่องเหล่านี้ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงทุกอย่าง มันก็จะดีขึ้นสำหรับประเทศไทยนี่เดี๋ยวยังมองทางบวกนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย จาก 2475 มาจนถึงปัจจุบันนี่ไม่มีความหวังเลยมันยิ่งรุนแรงหนักขึ้นน่ะสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชยังไม่ลงโทษคนกรณี112ขนาดนี้เด่นเคยพูดว่าสมัยร.6 ไม่มีโทษขั้นต่ำแบบนี้นะกรรมละ3 ปี อันนี้นี่ยิ่งหนักเข้าไป เพราะฉะนั้น คนอาจจะมองแค่สนธิบุญยรัตน์กริน ในฐานะผู้ทำการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 แต่สนธิบอกว่าจนตายแล้วก็พูดไม่ได้เพราะ ความคิดของตัวเองนั้นก็คือถูกบีบ ถูกบังคับให้ทำ ก่อนหน้าที่จะทำรัฐประหารวันสองวัน สนธิลิ้มก็ไปพบ เพราะนั้นการเกิด รัฐประหารบางคนก็เรียกว่าสนธิลิ้มเป็นสารตั้งต้น ปัญหาของเราซึ่งคนจะไม่พูด ในกรณีเป็นสารตั้งต้น หรือเป็นสาเหตุปัจจัยส่วนหนึ่งคือสาเหตุจากความคิดที่ต้องการดึงอำนาจคืนอันนั้นคือสาเหตุหลักสาเหตุของการไม่ยอมรับความจริง สาเหตุของการที่จะบิดเบือนประวัติศาสตร์ปัจจุบันก็ยังต้องการเขียนประวัติศาสตร์ใหม่อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ปัจจัยที่เป็นรูปธรรมทางความคิดก็คือปฏิญญาฟินแลนด์ก็คือไม่สามารถยอมรับ ให้ระบอบการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ และ The King Can Do No Wrong ไม่สามารถยอมรับได้เอาเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์มาชู แต่เนื้อแท้มันก็คือไม่ยอมรับ ระบอบการปกครอง ที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แล้วอำนาจเป็นของประชาชน มองว่าเป็นสิ่งที่ผิด เอาไงอันนี้ก็แปลว่า คุณก็ไม่ต้องการระบอบประชาธิปไตยก็บอกตรงๆสิสารตั้งต้นอีกอันนึงก็คือปัญหาศาสนา นี่เป็นเรื่องของฝ่ายจารีตเหมือนกัน การที่เรามีนิกาย ธรรมยุตนิกายมหานิกาย มันก็เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ เราปฏิเสธไม่ได้ ความพยายามของคณะราษฎรที่ตอนแรกมีวัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยและเดิมชื่อวัดประชาธิปไตยเนี่ย สมัยนั้นคณะราษฎรพยายามจะให้ ผสมกันนะระหว่างมหานิกายกับธรรมยุตนิกายสุดท้ายก็เป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นประวัติศาสตร์ แต่ปัจจุบันจะทำให้ดีอย่างไรแทนที่มันจะเดินไปข้างหน้า ก็กลายเป็นว่า เรื่องของศาสนา กลายเป็นย้อนไปกลับไปเหมือนสมัยรัชกาลที่5มหานิกาย มีพระสงฆ์ เป็นแสน 200,000 กว่ารูป แต่ธรรมยุตเนี่ยมีแค่หลักหมื่น ไม่มีปัญหา มีสัดส่วนในเถรสมาคมเท่ากัน ก็ไม่มีปัญหา กระทั่ง มี สมเด็จพระสังฆราชเป็นธรรมยุตติดต่อกันมายาวนาน ก็ยังไม่มีปัญหา แต่ว่าความขัดแย้งเนี่ยมันมาปะทุขึ้นสูงด้วยก็คือปัญหาของวัดธรรมกายด้วยดิฉันไม่ได้สาวกธรรมกาย ดิฉันเป็นลูกศิษย์ท่านพุทธทาส การที่ สมเด็จช่วงซึ่ง ตามกติกาจะต้องเป็น สังฆราชต่อไปเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นพระอุปัชฌาย์และมีความใกล้ชิด แล้วธรรมกายก็ ใช้วิธีการ ตลาดแบบสมัยใหม่คือทำอย่างไรจะดึงคน ซึ่งเขาก็ถือว่าเขาไม่ผิดดึงคนมาให้นับถือศาสนามันผิดตรงไหน และปัญหาที่ คุณทักษิณเผอิญ มันมีเรื่องคดีความที่มีการฟ้องร้องจะจัดการสำนักธรรมกาย และคุณทักษิณมีความคิดเห็นว่า มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะไปจับพระหรือไปเล่นงานพระ อะไรต่างๆเหล่านี้ดิฉันเองก็จะไม่ลงลึกละ เอาเป็นว่ามันมีสารตั้งต้นสำคัญด้วย นะนอกจากความคิดของฝ่ายจารีต ที่ต้องการอำนาจแล้วเนี่ย ทางโลกแล้วเนี่ยยังต้องการอำนาจทางสงฆ์ด้วยเพราะฉะนั้นสาร ตั้งต้นเนี่ย มันขึ้นจาก กลุ่มของจารีตนิยมที่ ยังต้องการ อำนาจ และไม่ได้ใช่ต้องการอำนาจการเมืองการปกครองอย่างเดียว ต้องการอำนาจทางวัฒนธรรม ต้องการอำนาจในทางการศึกษา ต้องการอำนาจทางอุดมการณ์ ทางศาสนา ทุกเรื่องโครงสร้างชั้นบนของสังคม หมด เศรษฐกิจไม่ต้องพูดนะเพราะว่ามีเจ้าสัวสวามิภักดิ์ อยู่จำนวนมากนี่คือความยากลำบาก และความ น่าพิศวงของ จารีตนิยมไทย ที่ใช้กลเม็ดทุกวิธี ที่จะถ่วงรั้ง กงล้อประวัติศาสตร์ดังนั้นเดนอยากจะบอกกับ เยาวชนและนักต่อสู้รุ่นต่อไปว่า นี่เป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ต้องเข้าใจตรงนี้ และเราต้องเข้าใจว่านอกจากชนชั้นนำ และกลุ่ม ข้าราชการทหารพลเรือน สื่อนักวิชาการ กลุ่มที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน กลุ่มที่ไม่ได้มีจุดยืนกับประชาชนแล้วก็ยังมีชาวบ้านส่วนหนึ่ง ที่ ชื่นชมจารีตนิยมด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะคนชั้นกลางบน เราไม่ใช่ประเทศอาณานิคมเก่า และเราก็ไม่ใช่ประเทศเจ้าอาณานิคม ที่สามารถ จะมีนายทุนชาติหรือมีแลนด์ลอร์ดที่สามารถจะ เป็นตัวแทนในการต่อสู้ได้ดังนั้นมันจึงไม่ง่าย และขอให้เข้าใจว่ามันคือสงครามยืดเยื้อมันจะไม่จบสิ้นภายในวันสองวันมันเป็นเรื่องที่ แต่ละฝ่าย จะต้องพัฒนา ให้สอดคล้องกับความเป็นจริงถ้าถามว่าดีไหมตอนนี้ในทัศนะดิฉันคิดว่าดี ดีตรงไหนคือดีตรงที่ว่าคนเรียนรู้มากขึ้นเรื่อยๆพูดตรงๆว่าสลิ่มทั้งหลาย แม้จะยังเกลียดทักษิณเกลียดไทยรักไทย แต่ก็เปลี่ยนใจเยอะ เพราะมีพรรคการเมืองให้เลือก มากขึ้น นั่นก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือเรียนรู้เยอะดังนั้น3 ป.และฝั่งสลิ่มตัวพ่อตัวแม่และฝั่งจารีต ก็คือครู ที่ดี ที่สอนพวกที่นิยมจารีตและอำนาจนิยมว่า ไอ้ที่ตัวเองสอนและตัวเองพูดเนี่ย มันเป็นบทเรียนที่สะท้อนว่า มันเหมือนเอ็กซเรย์ คือยืนสวยๆแต่พอเอ็กซเรย์แล้วเห็นโครงกระดูกหมดเลย ก็คือสิ่งที่ตัวเองพูด สิ่งที่ตัวเองออกมาหลอกลวง นะจะคืนอำนาจอะไรอยู่ไม่นานร้องเพลงก็ได้ทำอะไรก็ได้การพูดเท็จเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนรักความจริงคุณจะไม่ใช่พวกจารีตนิยมดังนั้นประชาชนขอให้เข้าใจว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อ นี่สงครามรอบใหม่ประกาศวันที่19 กันยายน 2549 มันยังไม่จบนะคะมาจนถึงบัดนี้ เรายังไม่รู้จะมีการทำรัฐประหารรอบใหม่อีกหรือเปล่า ในขณะเดียวกันประชาชน ก็ได้เรียนรู้ และมีการศึกษามากขึ้น เราไม่มีกำลังกองทัพ เราไม่มีองค์กรอิสระไม่มีอำนาจอะไร มันมีแต่ประชาชนกับสมอง เท่านั้นเองค่ะ ดิฉันก็อยากจะฝากไว้ว่า ในลบก็มีบวก ในขณะที่เราคิดว่า มันเป็นความมืด ของสถานการณ์ จริงๆนั้นเนี่ย ประชาชนได้เรียนรู้มากมายและขอให้การเปลี่ยนแปลง ในวันข้างหน้าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ถาวรไม่ย้อนกลับค่ะ